ตายแล้วแต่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 ซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้นี่มันอร่อยล้ำเลอเลิศแล้วที่หนีพี่แก้วมาดูละครซีรีส์เกาหลีอย่างนี้ นี่น้องบีนขาไม่นึกเลยนะคะน้องบีนเนี่ยชอบนะคะซีรีส์เกาหลีแบบนี้ด้วยอ่ะ
บ้าเหรอตัวเอง
เฮ้ย
ใช่ ดูนางเอกไงพี่น่ารักจะตาย
อืมพระเอกก็หล่อหล่อคนอะไรก็ไม่รู้จมูกคมสันนะเลย perfect อู้ตายละตายแต่อีชออกมาแล้วค่ะติดต้องมีตกกันแน่ๆเลยค่ะน้องบีมขา
เอกจะรอดไหมเนี่ย
ดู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 
ผัดเร็วๆสิพี่หนูจะรีบไปดูบอลนะ
จ้าจ้า เพน พ่อโทรมา รับไปก่อน สวัสดีค่ะพ่อ อ๋อทานแล้วค่ะถึงบ้านแล้วด้วย ที่บ้านเหรอคะ ก็มีน้ำใสเพนแล้ว
อ่า สวัสดีค่ะคุณพ่อเพนค่ะ อ๋อที่บ้านเหรอคะก็มีแค่น้ำใสเพนค่ะ ผู้ชายเหรอคะผู้ชายไม่มีค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ หยุดแล้วไหมล่ะ
พ่อรู้ว่าโกหกอะนะต้องตายแน่ๆเลยอะ
น้ำใสพ่อไม่มีทางรู้หรอกว่ามีผู้ชายอยู่ที่บ้าน อย่ากังวลไปหน่อยเลยเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเราก็ได้หอกันแล้ว
ข้าวผัดเสร็จแล้วจ้าเพน ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพันดูบอล
มันย่างสามขุมเข้าไปนะคะดูมันดูมันนะคะมันกำลังย่างเข้าไปละโอ๊ยตีต้องตีต้องมีโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหนี่อะไรต้อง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  โอ้ยนี่ถามจริงเถอะโฆษณาเพื่อ
ก็เพื่อให้เพนดูบอลยังไงล่ะคะ
เฮ้ย
หลอกทั้งเพนแล้วเพน
นี่น้องขาน้องจะดูฟุตบอลหรือจะหรือจะดูผู้ชายคะเนี่ย
แล้วพี่เพนเลยล่ะคะดูละครหรือดูผู้ชายคะ
ดูผู้ชายค่ะ
พี่เราดูละครพี่สนุกสนุกเลยอะขอพี่ดูก่อนเถอะ
โอ๊ย
เอ้ยมันจะ
ตบเลยค่ะตบเลยค่ะตบเลยค่ะตบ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 
ยิงเลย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 
ตบตบเลยตบเลยตบเลยตบตบ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลยยิง
ตบเลย ตบเลย
เฮ้ย นั่นมันของพี่เอามานี่เลยมาให้พี่เลย พี่ขอก่อนเลยพี่ดูก่อนพี่ดู
เอาอะไรเนี่ยสารคดี เย้ แยกกันเพื่อ
ก่อนเลย
เอ้า ยิงเราอะ
ใช่ไหม เอา ตอบไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะมัวแต่แย่งกันอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ดูกันทั้งคู่เลย
โอ้ยเซ็งเลย
เห็นมาดูนี่เร็ว
อะไรน้ำใส
ฮามากอ่ะ
ครับแม่ อากาศหนาวไหมครับ โอ้ยไม่ต้องห่วงเลยครับแม่ตอนนี้ก็มีงานทุกวันนะครับโอ้โหมาอาทิตย์ละอาทิตย์ละงานอาทิตย์ละงานครับ
น้ำใส เห็นอย่างนี้เพนเห็นหรือเปล่า
แล้วแล้วเพนเห็นอะไรอ่ะ
เพนเห็น
ไม่ต้องห่วงเรื่องงานผมหรอกครับแม่ ผมเป็นหัวหน้าที่ดีอยู่แล้วครับ โอ้โห ดูเหมือนน้องๆเขาจะภูมิใจในตัวผมมากเลยครับแม่ มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหา สบาย
เห็นเห็น อย่างที่น้ำใสเห็นนั่นแหละ
อะไรนะครับ อากาศหนาวไหมอุ้ยก็หนาวแล้วดีครับแม่ ไม่รู้ตอนนี้ใครเปิดแอร์ไม่รู้เย็นมากเลย วิววิวเลยนะไม่รู้อะฮะ
ก็แง่ล่ะ พี่บีเล่นไม่นุ่งกางเกงออกมานี่
ไม่นุ่งกางเกงอะไร เฮ้ย เธอเห็นเลยเปล่าวะ
เต็มเต็มเลย
เฮ้ยโอเคแล้วน้องๆ
ไม่กันหมด ยิงมัน ยิงมันเลย
นี่เพน
ฮะ
ดูหนังเสียงดังแบบเนี้ย เดี๋ยวพี่บีนก็ตื่นหรอก
ขออีกลูกหนึ่งละกันนะ
ตกใจหมดเลย
จะมาจากเมือง เปลี่ยนก็ได้ อันนี้ละกันหนังตลก
มันจะตลกอะไรนักหนาเนี่ยหัวเราะเสียงดัง
เห็นน้ำใส นี่มันตีหนึ่งกว่ายังไม่นอนกันอีกเหรอ
อุ้ย เปิดทีวีเสียงดังทำให้บีนตื่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้ำใสกับเพนจะเบาให้ละกันนะคะ อันนี้ละกันน้ำใส หนังผีไดอะล็อกมันน้อยเสียงไม่ค่อยดัง
น่ากลัวเพน
โอ้ คนจะนอนโอ้ คิดอยู่ได้
ก็มันน่ากลัวนี่
น่ากลัวอะไรฮะ จะดูเหรอ ฮะมาดิ ดูด้วยมาไม่ต้องนอนกันแล้ว